สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มสิมาจี้บักเขือเจ้าพระยาค่ะ จี้ตำป่นค่ะพี่น้องค่ะใส่น้ำปลาแดกค่ะ อ่ะยายจิ๋ม สิจี้แบบ ฝรั่งเอาเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบยายจิ๋มสิใส่ยี่สิบห้านาทีค่ะ อันนี้สิบห้านาทีก่อนค่ะอีกสิบนาที ยายจิ๋มสิอันนี้ทีหลังค่ะพี่น้อง ยี่สิบห้านาทีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ หน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้องยี่สิบห้านาที ไฟแห้งหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ อ่ามาลอกเปลือกกันค่ะมันนี้ นี่ค่ะลอกเปลือกมันออกค่ะ แล้วเราก็สิไปตำค่ะ ลอกเปลือกมันออกหมดแล้วเราก็สิมาปาดปาดเอาขวนมันออกค่ะพี่น้องค่ะ นะฮะปาดเอาขวนมันออก ในหาหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้แหละค่ะ อ้าวมาเตรียมผักกันสิใส่ค่ะพี่น้อง ผักชีต้นหอมหอมแดงค่ะ กับบ่มีหยังหลายดอกค่ะก็มีซ้ำนี่แหละแนวใส่ก็ได้ค่ะ มาหั่นกันก่อนค่ะหั่นเตรียมไว้ค่ะ อ่ะมาตำกันแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตำบักพริกก่อนค่ะ ใส่บักเขือลงไปตำค่ะ ตำให้มันแหลกค่ะ มาปรุงกันค่ะข้างนอกค่ะ ชูรสค่ะตามสูตร ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ เอาหอม เอาหอมแดงลงก่อนค่ะ แล้วก็ตำให้มันเข้ากันอีกที่หนึ่งค่ะ อ่าแล้วแล้วตามด้วย ใบผักค่ะผักชีต้นหอมที่เราหั่นไว้ค่ะลงไปค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องตำบักเขือเจ้าพระยา ยายจิ๋มปะไปแซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮามากเลยพี่น้อง มามากินป่นบักเขือนำยายจิ๋มตำบักเขือ มื้อนี้ยายจิ๋มบ่ต้มค่ะ เฮ็ดแบบเอาไปย่างค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าเอาไปปิ้ง อ่า ปิ้งยายจิ๋มเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ หอมแล้วก็ยายจิ๋มก็มาใส่น้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ได้อัน ผักไส้มานำค่ะ ลวกผักไส้ค่ะพี่น้องอยู่ข้างล่างพี่ค่ะ ลวกกะหล่ำลวกผักไส้ ข้าวเหนียวพี่น้อง มา มันแสบๆน้ำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม ผักไส้ ดอกอัญชันก็แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม อืมมื้อนี้มีหอยบักแตง แซ่บไปคนละแบบค่ะกับต้ม จนมันเสียหอมกว่า หอมพี่น้อง หอมจี้ไอ้ จี้บักเขือ หอมหอม พี่น้องเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ผักหลายๆบ้านเฮา สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ